ผมไม่สามารถที่กล่าวได้ทั้งหมดนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆครับ เราทำงานเต็มที่ครับ ไม่เลิกนะครับ เราไม่พบเราไม่เลิกครับ
ถ้อยคำเรียบๆเข้าใจง่าย พูดออกมาจากความรู้สึกของผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งรับบทบาทหัวหน้ากลุ่มชายผู้ห้าวหาญ วลีนี้ช่างสะท้อนตัวตนของลูกผู้ชายกลุ่มนี้ ที่ต่อมาผู้คนเรียกขานพวกเขาว่าหน่วยซีล
เมื่อคืนนี้ตอนตีสามหน่วยซีลกลับเข้าไปในถ้ำอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมแห่งความสุขที่เราได้เห็นน้องๆทั้งสิบสามคนอยู่ในเนินนมสาว
Lieutenant Junior Grade ปิยวัฒน์ไตรรัตนากร or you can call me จุ้ยสวัสดีครับ ผมเรือโทปิยวัฒน์ไตรรัตนากร เรียกสั้นๆว่าจุ้ย ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รองหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษที่ สาม กองรบพิเศษที่ หนึ่ง กรมรบพิเศษที่ หนึ่ง หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือครับ การสอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารของผมนะครับ ตอนนั้นสอบสามเหล่า แล้วก็ติดทั้งสามเหล่าครับ ตัดสินใจเลือกนักเรียนในเรือ เพราะว่าความหลากหลายทางภารกิจ และก็โอกาสในการศึกษาและต่อยอดในด้านต่างๆครับเห็นได้ชัดเจนก็คือในเรื่องของโอกาสฝึกและศึกษาร่วมกับต่างประเทศนะครับ แล้วก็มีการฝึกภาคประจำปี ก็ได้มีโอกาสได้ไปต่างประเทศหลายครั้งครับ ตัดสินใจเลือกหน่วยซิลนะครับ เพราะว่าในเรื่องของการฝึกศึกษาเนี่ยมีโอกาสได้เสริมความอดทน แล้วก็เสริมทักษะในหลาย ๆ ด้านครับ ในการฝึกนะครับ ส่วนที่ผมคิดว่าหนักที่สุดก็คงจะเป็นสัปดาห์นรกครับ ซึ่งจะต้องรับภารกิจต่อเนื่อง ไม่มีการหยุดพักเป็นเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงครับ ในช่วงที่อยู่ในการฝึกก็ค่อนข้างหนัก แล้วก็ต้องใช้กำลังใจมากพอสมควรครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้าเรายังก้าวเดินต่อไปข้างหน้าครับ ยังไงเราก็สามารถจบภารกิจได้ครับ ล่าสุดที่หลังจากรับราชการในหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ ก็ได้มีโอกาสได้ไปศึกษาหลักสูตร Basic Underwater Demolition SEAL ที่สหรัฐอเมริกาครับ ก็ได้มีโอกาสศึกษาหาความรู้วิธีการฝึกของหน่วยซีลของสหรัฐอเมริกาครับ ซึ่งสามารถนำมาพัฒนาต่อยอดในการฝึกของประเทศเราได้ครับ ที่เห็นได้ชัดก็จะเป็นรูปแบบของการฝึกและอุปกรณ์ที่ ทันสมัยแล้วก็ แตกต่างจากการปฏิบัติของเราหลายส่วนครับในเรื่องของเทคนิควิธีการทางยุทธวิธีต่างๆครับสำหรับภารกิจหลักของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือนะครับก็ จะเป็นในด้านของการสงครามพิเศษทางเรือ การต่อต้านการก่อการร้ายหรือแม้กระทั่งการบรรเทาสาธารณภัยครับที่เห็นชัดเจนก็คือในเรื่องของปฏิบัติการถ้ำหลวงที่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือได้ส่งกำลังพลเข้าไป ช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำครับสำหรับความภาคภูมิใจนั้นก็คือได้มีโอกาสทำงานเพื่อประชาชนและก็ได้ช่วยเหลือสังคมด้วยกำลังความสามารถของเราครับก็สำหรับพี่นะครับอยากจะเชิญชวนน้องๆเข้ามาเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพเรือ เพื่อจะได้มีโอกาสพัฒนาความรู้ความสามารถ และร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเครือราชนาวีแบบพี่เพื่อประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนต่อไปครับ